รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาวัดบ้านไร่จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นสร้างบารมี
ครับโครงการจัดสร้างวัตถุมงคล ไปมาไปมาอย่าง
มวลสารเกจิอาจารย์คับคั่งเพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลก นายสนองหวังหยิบกลางประธานกรรมการบริหารโครงการวัดบ้านไร่สร้างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธองค์ใหญ่และไวยาวัจกรวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเผยว่าการสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกมีขนาดหน้าตักกว้าง
วัตถุมงคลเรามี หลายหลายหลายแบบ
สิบหก เมตร สูง ยี่สิบสี่จุดเก้า เมตร ในการจัดสร้างกำหนดทั้งหมด สิบสอง วาระในการหล่อชิ้นส่วน ต้องการสมทบทุนในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามกำหนดการจึงต้องการมีการจัดสร้างวัตถุมงคลเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้บูชาและระลึกถึงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธแห่งวัดบ้านไร่ทางคณะกรรมการจึงได้มีโครงการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นสร้างบารมี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อหารายได้สมทบทุนในการก่อสร้างโครงการหลวงพ่อคูณปริสุทธโธองค์ใหญ่
สำหรับประชาชนที่อยากได้วัตถุมงคลเนี่ย บารมีเนี่ยสามารถ
โดยมีมวลสารของเกจิอาจารย์ระดับประเทศอาทิอาจารย์ต้อมวัดท่าตะแบง จังหวัดร้อยเอ็ดหลวงปู่ศิลาวัด จังหวัดกาฬสินธุ์หลวงพระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
พบกับเจ้าหน้าที่
ครูบาอาริยชาติวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายและยังมีอีกหลายเกจิร่วมรายการพุทธาภิเษกรายการนี้โดยมีเหรียญวัตถุมงคลรุ่นสร้างบารมีสองห้าหกเจ็ด
อยากจะบอกบุญอะไรกับญาติโยมไหมครับ
มีการจัดสร้างอาทิเช่น เหรียญทองคำจัดสร้างตามจำนวนจองเหรียญทองคำลงยาจัดสร้างตามจำนวนจองเหรียญเงินจัดสร้างจำนวน สี่พัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหรียญเงินหน้ากากทองคำจัดสร้างจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหรียญสามกษัตริย์จัดสร้างจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหรียญกะไหล่ทองจัดสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหรียญกะไหล่เงินจัดสร้างจำนวน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญและเหรียญนวะ จัดสร้างจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหรียญทองแดงผิวไฟจัดสร้างจำนวน สองหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญและเหรียญทองแดงลมพัดควันจัดสร้างจำนวน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนอกจากนี้ยังมีชุดทองคำพิเศษ ห้า เหรียญจัดสร้างตามจำนวนจองชุดกรรมการ สาม เหรียญชุดกรรมการอุปถัมภ์ ห้า เหรียญสร้างจำนวน ห้าสิบเก้า ชุดชุดพิเศษ ห้า เหรียญสร้างจำนวน ห้าร้ อยเก้าสิบเก้าชุด
จนชื่อเสียงไปสู่ประเทศ
ล็อกเก็ตติดจีวรว่านร้อยแปดฝังกระตุด
บ้านไร่จะสร้างรูป
เงินกระตุดทอง
พ่อคูณองค์ใหญ่
และพระบูชารูปหล่อทองคำ
ยี่สิบหกเมตร
หน้าตัก หนึ่งจุดสาม
เพื่อ
นิ้วน้ำหนักทอง เก้าบาทสองสลึง
ถึง
พระบูชารูปหล่อทองเหลืองมีหน้าตักเก้า
คุณูป
นิ้ว เจ็ด นิ้ว ห้า นิ้ว
ศาสนา
สำหรับพุทธศาสนิกชนหากสนใจวัตถุมงคลสามารถ
พ่อ ต้นแบบ
ติดต่อประธานกรรมการบริหารโครงการไวยาวัจกรวัดบ้านไร่ โทร ศูนย์หก
นี้
ห้า
ทางวัดบ้าน
หนึ่งเก้า สี่ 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 เก้าศูนย์
ลึก
หก สี่
คูณองค์ใหญ่
สามเก้า
สร้าง
สี่
ปี สองพันห้าร้อย
สี่สี่ สี่ เก้า หรือสามารถติดตามข่าวสารได้ที่
ผ่านการ
เฟซบุ๊ก บ้านไร่
หลายวาระ
ครูบาอริยชาติ
นั้นก็
เจ้าอาวาสวัดแสงแก้ว
ไปอธิษฐาน ที่วัด
โพธิญาณ อำเภอแม่สรวย
ทำ
จังหวัดเชียงรายเผยว่าขอเชิญประชาชน
ไป จืออยู่เลย
ที่มีความศรัทธาพระเดชพระคุณหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ตอนนี้ ร่วมบุญ
เทพเจ้าแห่งที่ราบสูงที่ผ่านมาหลวงพ่อก็ทำ
กับบ้าน ใดในโยม
คุณาประการให้บังเกิดแก่พุทธศาสนิกชนและพุทธศาสนา
เข้าบูชา พ่อ คุณ
จนเป็นที่ประจักษ์หลายด้านจนเป็นที่ยอมรับของคนทั่วประเทศและทางวัด
บารมี การ
ได้มีการจัดตั้ง
บูรณะ สังขรณ์
และจัดสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่หน้าตักสิบหกเมตร
องค์พ่อ องค์ใหญ่
ยี่ตรง
และจะใหญ่ที่สุดในโลก
และสูง ยี่สิบสี่จุดเก้า เมตร
ที่วัด
เพื่อเป็นสังฆานุสติเพื่อให้
วัด พ่อ
ได้ระลึกถึง
สา
ต่อพระพุทธศาสนาหลวงพ่อคูณคือต้นแบบของพระสงฆ์
พ่อจึง
เป็นผู้ให้
ไทยอยาก
ตอนนี้ทางวัดบ้านไร่ก็มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นสร้างบารมีสองห้าหกเจ็ดซึ่งได้ผ่านการ
สามารถขอได้ นะโยมนะ
พุทธาภิเษกจำนวนหลายวาระใครอยากร่วมบุญกับทางวัดบ้านไร่
ได้ นี้ด้วย
โดยการเช่าบูชาเพื่อนำเงินปัจจัย
ใช้
เป็นทุนบูรณะปฏิสังขรณ์และสร้าง
ร่วมกันบูชานะโยมนะ
องค์หลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่สุด
นี้ย้อนยุค
ในโลกประดิษฐานณวัดบ้านไร่
สองพันห้าร้อย อ่าเลยเลยชื่อว่ารุ่น สร้างบารมี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่านะโยมนะอ่าก็บุญใดกุศลใดที่ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ช่วยกันอ่าสร้างบุญสร้างกุศล อ่าร่วมกับวัดบ้านไร่สร้างองค์หลวงพ่อคุณองค์ใหญ่ ก็ขอให้เป็นพละวะปัจจัยค้ำคุณท่านให้ท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญแต่ความรุ่งเรืองได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ขอให้ร่ำรวยทันใจขอให้มีแต่ความโชคดีมั่งมีร่ำรวย สมปรารถนาจงทุกประการทั้งทางโลกทางธรรมจนถึงพระนิพพานวันนี้อนุโมทนาทีคายุโกอายุวัณโณสุขังพลัง